โย สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ชายนายรีวิวนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านมาทดลองขับรถที่คุณไม่มีโอกาสได้ลองขับนะครับ นี่คือ nissan almera หลายคนมองว่า เฮ้ยทำไมไม่มีโอกาสได้ลองขับ เพราะว่าที่โชว์รูมส่วนใหญ่อะเขาจะให้ลองขับตัวท็อปใช่ไหม อันนี้เนี่ยคือ อัลเมร่าตัวล่างที่สุดนะครับ ไปดูราคามาละ 499,000 บาทนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้ทดลองพอดีเอารถอะไปซ่อมแล้วเขาก็ให้มาทดลองเป็นรถทดแทนใช้มากกว่านะครับ ซึ่งพอขับดูว่าเฮ้ยใช้ได้ว่ะ ยังไม่ถึง 500,000 เลยนะ เดี๋ยวผมจะพามารีวิว อัลเมล่าตัวล่างสุดกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วตอบโจทย์ใครบ้างครับ นี่รูปทรงนะครับ ไฟหน้า อย่าหวังว่าจะเหมือนตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดา ไม่เหมือนตัวท็อป แต่ข้างหน้าสวยนะ ข้างหน้าก็คล้ายๆกับตัวท็อปเลย แต่คุณอย่าหวังพวกเซ็นเซอร์กับกล้องอะไรนะ คือมันคือตัวล่างสุดอะไม่ให้เกียร์ธรรมดามาก็บุญแล้วนะครับ ก็กระจกหูช้าง ทุกอย่างสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านหน้าก็ผมว่าสวยมากอะก็คล้ายๆตัวท็อปอะแต่ไฟมันไม่ได้เหมือนตัวท็อปเท่านั้นเอง ล้อนี่ล้อกระทะนะครับผมคิดว่าน่าจะผ่านการทำสีมานะครับ ก็เลยไม่มีตัวแปะกระทะล้อนะ แล้วก็มือจับนี่สีดำอยู่เลย <laughs> ยังสีดำอยู่เลยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าส่วนทรงต่างๆอ่ะมันก็คืออัลเมร่าเนี่ยแหละขับตามก็ไม่รู้หรอกก็คือรุ่นล่างนะครับ แต่ออปชันอะไรเนี่ยอย่าคาดหวังว่ามันจะมีนะ ไม่มีออปชันอะไรเลยเป็นรถแบบโคตรจะมินิมอลเลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ผมคิดว่าคันนี้น่าจะทำสีมานะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แปะตานะครับ นี่ประมาณนี้สเกิร์ตชายล่างมันอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้เฉยๆอ่ะนะครับ ผมว่าเฮ้ยอันนี้เหมาะนะครับ จากการอยู่กับมันมาประมาณ 3 วันจะ 4 วันละนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ กุญแจก่อนนี่รถมินิมอลที่สุด กุญแจยังเป็นกุญแจธรรมดาอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่รีโมทนะ เปิดฝาท้ายด้วยการไขกุญแจ แล้วก็เปิดจากด้านหลังเท่านั้นนี่ข้างในอ่ะพื้นที่วางของนี่เยอะมาก อยากจะบอกเลยว่าเยอะมาก นี่ครับ เยอะมากคือล้วงเข้าไปข้างในเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ มันเอาไว้รถเอาไว้ใช้จริงๆนะ เอาไว้เพื่อใช้งานโดยเฉพาะเลยนะ ไม่ได้เอาไว้อวดใครไม่ได้อะไรใครนะครับ นี่ประมาณแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกัน นะ ข้างในผมว่า ก็คือสายมินิมอลมีรถไว้เพื่อใช้งาน มาดูกันนี่ เบาะหนังก่อน ไม่มีเบาะหนังนะ รถตัวล่างไม่มีเบาะหนังเบาะผ้า ผ่านการใช้งานมาแล้วก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แต่ว่าผมว่ามันนั่งสบายนะครับ มันมีตัวหุ้มนี้อยู่นั่งสบายเลยแหละผมใช้ Mazda 2 อยู่นะครับ ใช้ Good Cat อยู่ อันนี้ผมว่านั่งสบายกว่า Good Cat อีกนะครับ เพราะมันหุ้มด้านหลังได้ดีมากนะครับ ภายในพลาสติกล้วนนะครับ มีเงินมาให้ก็ถือว่าบุญมากแล้วนะครับ ขอบประตูนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ มีประตูมีกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตัวล่างสุดก็ถือว่าบุญมากแล้วนะครับ เกียร์ มาดู เกียร์กัน เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถมี shift ไปเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ wireless charge อะไรนะ อย่าหวังนะในรถคันนี้นะครับ ไม่มี wireless charge เป็นแอร์แบบ บิดเอา เฮ้ย เสียงอะไรวะ เนี่ยเป็นแอร์แบบบิดเอานะครับ ไม่มีวิทยุด้วยนะครับ ใครใช้หูฟังก็ใช้หูฟังไปนะครับ เป็น เครื่องเสียงส่วนตัวแล้วกันนะครับ ตัวท็อปมันจะเป็นหนังใช่ไหมอันนี้เป็นพลาสติก ขึ้นรูปเป็นได้ นะครับ ก็ถือว่า ก็ใช้ได้นะ พวงมาลัยครับ มัลติฟังก์ชันไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย มีแต่ให้ นะครับ แต่ก็พวงมาลัยสวยนะครับ คล้ายๆ ตัวท็อปเลย คล้ายๆตัวเทน่านะครับ แต่ว่าไม่มีฟังก์ชันซ้ายขวาไม่มีอะไรเลยนะครับ หน้าปัดเป็นแบบนี้ มีดิจิตอลอยู่ตรงกลางหน่อยนึงนะครับ ด้านข้างก็มี idling start stop ให้นะครับ เวลากดเบรกแรงๆปุ๊บมันก็จะดับเครื่องยนต์ นะ ใช้เป็นกุญแจไขเท่านั้นนะครับ ไม่มี wireless ไม่มี keyless นะครับ ให้ดูอีกครั้ง กุญแจประมาณนี้ นะครับ ที่วางของอะไรต่างๆ คือผมชอบตรงที่ว่าที่วางแก้วอ่ะ มันเยอะมากเลย นี่ที่วางแก้ว ที่ชาร์จนะครับ ที่วางแก้ว ที่วางแก้ว ที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้ว แล้วก็ด้านหลัง ที่วางแก้วมีนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังอ่ะไม่มีอันนั้นเลยนะ ไม่มีที่พักแขนด้วยนะครับ พื้นที่กว้างขวางมาก เดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดู มานั่งด้านหลังดูกันครับ นี่ พื้นที่ขาเนี่ยคือผมมองว่าเป็นรถที่ นั่งสบายคันหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดเรื่องยี่ห้อนะครับ ผมสูง 173 เนี่ย เห็นไหมครับ พื้นที่ขายังเหลือเลยนั่งสบายเลยแหละ นะครับ นี่พื้นที่ด้านหลังไม่มีหมอนแบบปรับไม่ได้ นะครับ ปรับไม่ได้นะครับ ที่วางแก้วมี ประมาณแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดวิวคอนโซลหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันยามเย็นมันก็จะ สะท้อนแสงนิดนึง นะครับ มาสรุปกันดีกว่านะครับ ในมุมมองของผม ต่อรถคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังอีกรอบหนึ่ง นี่ ด้านหลัง นะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ดูละ 499,000 นะครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกข้าง นี่ไฮไลท์ของมันคือกระจกข้าง กระจกข้างใช้มือกดเอานะครับ ไม่มีกระจกไฟฟ้านะ <laughs> ตอนแรกรับรถมาคืองงมาก ปรับตรงไหนวะ เขาก็บอกว่าใช้นิ้วกดเลยครับพี่ โอ้ ขนาดนี้นี่เอง นี่ครับ เหมาะมากครับสำหรับสายมินิมอล มีรถไว้ใช้จริงๆ ไม่ได้เน้นออปชั่น ไม่ได้เน้นอะไรเลย นะ อันนี้ผมว่าเหมาะเลย นะครับ 400,000 กว่าบาท ถ้าเกิดซื้อมือสองผมว่าน่าจะ 200,000 ปลายๆนะ เอาไว้ใช้ให้พนักงานใช้ก็ผมว่าก็ดีเหมือนกัน เครื่องก็แรงใช้ได้ หรือเครื่องแรงใช้ได้ handling ก็พอใช้ได้ ไม่ถึงกับดีมากแต่พอใช้ได้ โดยรวมแล้ว ในราคา 400,000 กว่าบาทผมว่าน่าใช้เลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ขอ นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับผมชายนายรีวิว สวัสดีครับ